อยู่ในวงการมากี่ปีแล้วจ๊ะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เริ่ม cast สิบหก แต่ว่าเริ่มได้งานจริงๆคือ สิบเจ็ด ครับ ตอนนี้ ยี่สิบเก้า ก็ สิบสอง สิบสาม ปีประมาณครับเรียกว่าจริงๆ ช่วง สี่ห้า ปีแรกเรียกว่าเติบโตอย่างเห็นได้ชัดแล้วกันครับ แต่ว่าช่วง หก เจ็ด แปด ปีมานี้มันก็อะไรหลายอย่างมันก็ slow down นิดนึงครับ พอมันเริ่ม เริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ความรับผิดชอบ แล้วประกอบกับอายุมันก็มากขึ้นเรื่อยๆ มันก็มีบางอย่างที่ต้องรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยทำให้แบบมุทะลุเหมือนตอนเด็กๆไม่ได้แล้ว
อืมแล้วแบบนี้เราเลือกรับบทบาทแต่ละครั้งยังไงอะจ๊ะ
ก็เหมือนเดิมแต่แต่เรื่องการรับบทบาทก็จะเหมือนเดิมครับ คือเอาเราสนใจเป็นพิเศษ คือหมายถึงว่าบทไหนที่เรารู้สึกว่ามันจะได้ทำอะไรใหม่ๆ และเรารู้สึกสนุกกับตัวละครนั้นๆ เราก็เราก็จะรับเล่น สุดท้ายแล้วเราไม่รู้หรอกว่าไอ้ผลงานนั้นเนี่ยมันจะ ออกมาดีหรือไม่ดี เพราะสุดท้ายแล้วอะคือคือเราไม่รู้หรอกมันจะไปผ่านกระบวนการอะไรมั่งอะเนาะ แต่ตอนที่เราอ่านเรารู้สึก enjoy เรารู้สึกว่าเราจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เท่านี้คือพอละสำหรับผม
อย่างบทล่าสุดคือเรื่อง Mouse เวอร์ชันไทยเนาะเป็นยังไงบ้างอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยพลาดไม่ได้เราต้องรับ
Mouse ครับ จริงๆ เพราะว่าผมดู original มาก่อนครับของเวอร์ชันเกาหลีที่อีซึงกิเล่นแล้วผมรู้สึกว่า มันสนุกมากๆเลย
จะเป็นเหมือนกับตัวละครจองบาลุมใช่ไหมคะวิทย์กับจองบาลุม
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
มันจะ ตีความเหมือนหรือต่างกันมากน้อยแค่ไหนจ๊ะน้อง
ผมว่าแกนหลักมันก็จะคล้ายๆกันครับ ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งเป็นเป็นตัวละครที่แบบถ้าได้เล่นอ่ะมันมันมันค่อนข้าง fulfill ครับ
มีอะไรต้องเราเตรียมตัวเป็นพิเศษไหมจ๊ะสำหรับ character นี้
เตรียมตัวเป็นพิเศษเหรอครับไอ้ที่ยากน่าจะเป็นเรื่องของการแสดงอารมณ์ในแบบฉบับของเขาเนี่ยแหละครับที่ผมมองว่าเออเนี่ยต้องทำการบ้านหนักนิดนึง มันมีการใช้อารมณ์บางอย่างของตัวละครตัวนี้ที่ผมรู้สึกว่าเออมัน มันต้องมันต้องแม่นยำครับ
อยากรู้ว่าพอแสดงเสร็จแล้วมันมีติดเครียดกลับบ้านอะไรอย่างงี้บ้างไหมจ๊ะ
อ๋อไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยครับผมผมเป็นผมเป็นคนที่จะไม่จะไม่เอาการงานมามายุ่งกับหลังจากเลิกงานแล้วอะไรเงี้ยผมผมรู้สึกว่า
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
part การเตรียมตัวมันอยู่มันอยู่ใน part pre-pro ก่อนเล่น เตรียมตัวให้พร้อม พอหน้างานปุ๊บเราทำเฉพาะหลัง action เท่านั้น cut เสร็จก็ต้องเอาออก ยิ่งเป็นตัวละครนี้ด้วย ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะเอากลับบ้านครับ
เขาเรียกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกจับไปเปรียบเทียบกับตัวอีซูกิที่ทำไว้ดีมากๆเวอร์ชันนั้น
เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ครับ แล้วก็ก็คงห้ามการเปรียบเทียบไม่ได้ เพราะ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 เชื่อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็คงเกิดขึ้น แต่แต่เรารู้สึกว่าเราเราก็ทำในแบบที่ดีที่สุดของเราแล้วเราด้วยเราด้วยบทที่มันก็มันมีอะไรบางอย่างที่ปรับเปลี่ยนไปไปประมาณหนึ่งครับ มันก็เลยจะทำให้มันไม่มีทางที่จะ คล้ายตัวละครเขาซะทีเดียวครับผม
แต่ว่าต้องไปดูว่ามันจะเปลี่ยนจะปรับจะยังไงตรงไหนบ้าง
ใช่ใช่ใช่
คาดหวังล่ะความคาดหวังกับการแสดงครั้งนี้
ผมว่าผมผ่านจุดที่จะคาดหวังว่าให้คนจดจำ